แหละไม่คือผมจะพูดสรุปเลยแล้วกันถ้าเกิดว่ามันมันมีปัญหาผมเอาหลานผมออกมาแค่นั้นเอง
จุบ้าน้
ครับมิเกล หนูมีอะไรจะถามป้าไหม
ำหนูทำไม่สบายใจเรื่องจุบ้ากับจุหมอ
ป้ากับหมอโนรินเป็นพี่น้องกันครับ ป้าก็เลยต้องคุมเขาเป็นบางครั้ง หรือบางเวลามันก็อาจจะมีอะไรที่มันดูท่าทีแบบเกินเลยไปบ้าง แต่มันไม่ได้มีอะไรครับเป็นพี่น้องกัน แต่ถ้ามิเกลไม่สบายใจ มิเกลไม่ต้องมีป้าในชีวิตก็ได้นะ
มิเกลไม่ต้องมีป้าในชีวิตก็ได้นะ
แสนสวย Channel
ลุงกำลังจะไม่มีปัญหาอีกต่อไปแล้ว ลุงกำลังจะไปสถานที่ที่ดีที่สุดในประเทศของเรา
ไม่ได้ทำไมอะ
เป็นสถานที่ที่คอมแรงและราคาไม่แพงด้วย
ที่ไหนนะลุง
อย่าบอกนะว่าหลานก็จะไปที่เดียวกับลุงเหมือนกัน
ใช่นะหนูก็จะไปที่เดียวกับลุง
อันลองว่ามาสิ
I have ซี บี ยู นะลุง ใช่ไหม
ร้านนี้เจ้าของใจดีนิสัยน่ารักถูกต้องไหมเราจะไปร้านเดียวกันเลยสมแล้วที่เราเป็นครอบครัวเดียวกันไอ้หลาน
น้ำ
เอได้เลยไอ้หลาน
จะได้น้
อ่ะจุนไปหลาน
ชูลูดูดาชูชูชูป้า
มึงยังจะคุยอีกเหรอเกลฮะกับคำพูดที่ว่าถ้ามึงไม่สบายใจ มึงไม่ต้องมีมันในชีวิตก็ได้ แต่มันเลือกที่จะไม่ตัดผู้ชาย
มิเกลนะ อันนี้คือน้องอธิบายทุกอย่างให้ฟังแล้วเหรอ
ทำไมมันถึงไม่บอกว่าถ้ามึงไม่สบายใจ มันไม่อยู่ใกล้คนนั้นก็ได้ แต่ทำไมมันถึงเลือกที่จะตัดมึงทิ้ง ไม่เกลอันนี้ลุงบอกเลยนะ มึงไม่จำเป็นต้องมีมันเว้ยลุงจะดูแลมึงเอง ถ้ามันแคร์มึง มึงเป็นหลานมัน มันจะเลือกมึงมากกว่าที่เลือกผู้ชายเว้ยลงท้ายด้วยอะไรรู้ไหม ถ้าเกิดว่าหลานไม่สบายใจอ่ะ หลานไม่ต้องมีป้าในชีวิตก็ได้ แต่มันเลือกที่จะอยู่กับหมอคนนั้นต่อ มึงคิดว่าจะไม่มีอะไรไหมอ่ะ ก็แค่คนที่รู้ตัวว่าตัวเองทำผิดแต่ไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไร
มิงซูอะเป็นคนที่มักจะลงโทษตัวเองแล้วก็ตัดคนตัวเอง
ไม่ใช่หรอก
ทุกคน
มันไม่ใช่อย่างนั้นเว้ย กูรู้จักมันดีพอเว้ย ถึงโมโหไง
คือเมื่อกี้คืออธิบายฟังแล้วแล้วก็เลือกเลือกที่จะจบประโยคนั้นถูกไหมคะ ฝั่งหมอไม่พูดอะไรเลยเหรอ
พูดวกไปวนมาคือฟังแล้วว่าดูแล้วมันคือมันคำพูดกำกวมอ่ะเหมือนกับว่าเออต้องการให้เกลเป็นอย่างงู้นต้องการให้เกลเป็นอย่างนี้ แต่มันไม่ได้คิดที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจอะไรเลยเว้ยซึ่งปกติคนอ่ะ มันมีอะไรทั้งคู่เว้ยฟังแค่นั้นมันรู้
อันนี้มิเกลเข้าใจในในการกระทำของป้าแล้วหรือยังครับคายัง
หนูเข้าใจจุบ้าอธิบายให้หนูโบแล้วแต่จุบ้าพูดแบบว่ามันจะตัดหนู
ครับเนี่ยกูบอกนะไอ้วางมันไปมันเกินเกินมาก
Fifteen minutes later.
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn.
ไหนมิเกล
จุ บ้าบูบูรี่
ไหนขึ้นมาสิ
หนูเสียใจ หนูเสียใจที่จุมบ้าบอกว่าให้หนูตัดจุมบ้าเลย
ป้ารักหลานนะป้ารักมิเกล
ครับ
ที่ป้าพูดออกไปอ่ะคือป้าก็ยอมรับว่าป้าก็ประชดเข้าใจไหมแต่ป้าก็อยากถนอมน้ำใจมิเกลที่สุดคนอื่นอะป้าไม่สนหรอกเขาจะคิดอะไรยังไงอ่ะป้าแคร์มิเกลป้าก็เลยมานั่งคุยกับมิเกลตรงนี้ไงลุงกับป้ามันมันไม่ใช่เหมือนเหมือนแต่ก่อนแล้วอะมิเกล ป้าเข้าใจนะว่าบางทีอาจจะมีคนเข้าใจผิดหรือว่าอะไรอย่างนี้ของเรื่องป้ากับโนรินได้ป้าก็ไปอธิบายเข้าใจไหม
ครับ
น้องมันก็พูดถึงแต่มิเกลหัวเราะก็เหมือนมิเกลคนทั้งโรงพยาบาลก็แซวคือเรามันตี้หลังโรงพยาบาลกันนะแล้วช่วงปีใหม่มันก็ตี้กันทุกวันเลยอะหลานพอเขาเป็นป้าของหลานเขาก็เข้าหา get ปะในรูปแบบที่แบบพูดถึงแต่มิเกลถ่ายรูปท้องฟ้าให้มิเกลอะไรเงี้ยทุกวันบอกว่าตัวเองวันนี้จันทร์สวยตัวเองเป็นพระจันทร์อะไรมิเกลคือพระอาทิตย์อะไรของเขาก็ไม่รู้
<laughs>
ป้าหลอนทุกครั้งเวลามันหัวเราะเขาอะชอบหลานมากมากเลยนะดังนั้นป้าก็ถ่ายรูปให้หลานเห็นว่ามันก็อยู่แถวๆนั้นใช่ไหมจำได้ไหมที่เรามาเล่นหลังโรงพยาบาลกันวันนั้นอะมันไม่ได้มีอะไรเลย แต่ถ้าคนมันเชื่อแล้วมันพูดไปอะป้ามองว่าอยู่ที่เจตนามากกว่าว่าเขาอยากให้เองกับป้าอยู่ในสถานะไหนหรือว่ายังคงไว้ซึ่งความสัมพันธ์ที่ดีไหมเก็ตปะป้าเริ่มเหนื่อยกับการใช้ชีวิตกับอะไรต่างๆป้าไม่มีเพื่อนเล่นอะเกลเพื่อนป้าน้องป้าป้าอยู่นู่นหมดเลยอะจะเข้าไปก็โดนไล่โดนอะไรแบบเข้าใจไหม
โดนไล่ด้วยเหรอ ทำไมตุงตุงต้องไล่ตุมบ้า
มันไม่เหมือนเดิมแล้วเกล
ผมเข้าใจตุมบ้านะ
แต่มันไม่มีอะไรเลยแล้วแล้วยิ่งมันเป็นป้าด้วยซ้ำอ่ะมิเกลมันยิ่งไม่น่าจะมีอะไรแบบป้าหลานเก็ตใช่ไหม
ยาฮู มันไม่มีอะไรหรอกตุมบ้าจริงๆ
นั่นแหละมันเลยดูกันที่เรื่องของเจตนามากกว่า
แต่พอมันเป็นจุมบ้าไงหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตอนแรกนะแล้วหนูไม่คิดอะไรเลยแต่แบบพอหนูฟังพอพูดแต่พูดเยอะๆหนูทำให้หนูคิดขึ้นมา
ป้ายอมรับเลยว่าที่ป้าพูดไปเมื่อกี้ที่โรงพยาบาลน่ะป้าประชดป้าก็ยอมรับผิดมิเกลให้อภัยป้าได้ไหม
ว้าว ว้าว
ป้าก็อายุแค่สิบเก้าขวบป้าไม่ได้จะตัด
หนูรู้ว่าจุมบ้ารักหนู พอจุมบ้าพูดแบบนั้นหนูเลยเสียใจหนูเสียใจมากๆแต่ตอนนี้หนูไม่เป็นอะไรแล้วนะ
จริงนะ
ม้าหนูโอเคแล้วนะ
เกี่ยวก้อยหรือยัง
เกี่ยวต้อย เกี่ยวต้อย
Three days later.
ตายสิ อุ้ย
ขอหมออุ้มได้หรือเปล่า
ม้า
ใครทำอะไรหนูทำไมเสียงหนูเป็นอย่างนี้ล่ะ หึ
ไม่มีใครทำอะไรหมูได้
ได้นอกจากตัวหนูเองใช่หรือเปล่า
<laughs> จำได้ด้วยหมูนะ
จำได้สิทำไมจะจำไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับหนูน่ะหนูโอเคขึ้นแล้วใช่หรือเปล่า
หนูโดนเลยนะ
หลังจากเนี้ยอุ้ยเดี๋ยวไปหาที่หลบก่อน เดี๋ยวหนูไม่สบายนะ
คุณหมอเป็นนายมาก
ไม่เป็นไรเลยพี่หมอไม่ได้เป็นอะไรครับหนูว่าแหละเป็นอะไรมากหรือเปล่าถ้าหนูไม่เป็นอะไรแล้วอ่ะดีแล้ว เอ้าเป็นไงล่ะคราวนี้หมอติดกาวที่แว่นแล้วล่ะ ไม่โดนหรอกไม่โดน
หมอก็มาข้างหน้าดีสิ
เออ ไม่โดน
เอาไปตรงนู้นตรงตรงตรงนู้น
ตรงนู้นเหรอ อุ้ย
<laughs>
ไหนแล้วแว่นหมอหายไปไหนเนี่ย
ตรงถังขยะแล้ว
จริงเหรอ
ว้าว
ตรงนี้เหรอ
ใช่
มันเปื้อนหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ขยะเปียกด้วย
เอาหนูเอาหนูจุ่มไปด้วย อุ้ยได้แล้วหนูนี่นะมิเกลครับ
น้ำ
ขอขออะไรอย่างได้หรือเปล่า
ถออะไร
หลังจากนี้อะนะถ้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมิเกลจะเชื่อทุกคนก็ได้แต่ว่าเอาจริงๆหมออยากให้มิเกลเชื่อหมอได้หรือเปล่า
ใช่มิเกลเชื่อหมอ
<laughs> มิเกลเชื่อหมอใช่ไหมครับ
คุณหมอไม่น่าไว้ใจ
เอ้าทำไมพี่หมอถึงไม่น่าไว้ใจล่ะ
มิเกลคิดดูก่อน
<laughs> งั้นเปลี่ยนจากมิเกลเชื่อหมอคนเดียวเป็นถ้าหนูสงสัยอะไรอ่ะหรือหนูไม่สบายใจอะไรหนูเข้ามาถามพี่หมอได้ไหมครับ
น้ำ
ไม่ว่าทุกเรื่องเลยนะพี่หมอจะตอบหนูทุกอย่างเลยโอเคไหม
โอเคนะ
โอเคแล้วก็มีอะไรก็อย่าเอาไปคิดคนเดียวมีอะไรก็บอกพี่หมอโอเคไหมครับ
โอเคนะคุณหมอต้องเหมือนเดิม
เหมือนกันเรื่องอะไรอ๋อ
ก็เหมือนที่คุณหมอพูดกับหมูไว้
พี่หมอจะเชื่อแค่หนูเพราะว่ามันเป็นเรื่องของหนูโอเคไหมครับ
โอเคนะ
งั้นดีกันแล้วนะ
นะ
เกี่ยวก้อยก่อน
เดี๋ยวได้
มิเกลมิมิเกลรู้จักที่ลับของหมอหรือเปล่า
คืออะไรวะนะ
พี่หมอเวลาแบบรู้สึกแบบอยากอยู่คนเดียวหรือรู้สึกเหงาจะขึ้นมาบนนี้ล่ะ
แล้วก็กระโดดลงไป
หนูเคยเห็นหรือเปล่า ใช่แล้วล่ะ
ฆ่าตัวตาย
ใช่อะไรเนี่ย
<laughs>
<laughs> นี่ไงตรงที่พี่หมอชอบมาถ่ายรูปให้หนูน่ะตรงนู้นตรงนู้นพระอาทิตย์จะสวยมากเลยหนูรู้หรือเปล่าแล้วก็ตรงนู้นพระจันทร์จะสวยมากเป็นพิเศษ นี่ไง หนูเคยมาตรงนี้หรือเปล่า
ไม่เคยอ่ะ
Five minutes later.
คุณหมอชี้ทำไม
นึกว่าหนูจะไม่มาซะแล้ว เป็นห่วงแทบแย่เลย
<laughs>
หนูขำอะไรพอหนูบอกว่าไม่ว่างพี่หมอก็เลยไม่กล้ากวนเลยเนี่ย
ถ้าตอนนั้นหนูไม่ว่าหนูคงตบจุมบ้าดู
ก็นั่นแหละก็เห็นหนูบอกว่าหนูยังไม่ว่างพี่หมอก็รอไงก็นึกว่าหนูแบบว่า
แต่ตอนนั้นต้อง ต้องโตดูด้วย
ขอโทษครับ
แต่ตอนนี้ไม่โตแล้วไง
งั้นโกรธพี่หมออีกรอบแล้วกัน โกรธที่พี่หมอไม่ขออนุญาตแล้วกันโอเคไหม
ไม่โตจะโตทำไม
จริงเหรอ พี่หมอทำให้โกรธ โกรธหรือยัง
ไม่โต
หนูนี่นะ <laughs> โอเคโกรธก็ไม่โกรธ
ไม่โต
หมอก็ไม่โกรธแป๊บนึงนะ หมอก็ไม่โกรธครับหมอก็ไม่โกรธ ขี้โกงจังเลยนะตัวแค่นี้
ฮะ
ขี้โกงจังเลยตัวเล็กแค่นี้
พี่โกนตรงไหน โอ้ยเดี๋ยวหนูไปหาแดงก่อนเขาบอกให้ไปรวมแล้วอะนะ
โอเค
นี่คือวิธีลง
มันเป็นลิฟต์น่ะ ใช่แล้วมันเป็นลิฟต์น่ะ